ถ้าเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้ เจ็บ แสบตา น้ำตาไหล ตาแพ้แสง ตาแดง แสบเคืองตา ตาอักเสบ หรือตาพร่ามัวมองเห็นไม่ชัด มองเห็นเมฆหมอกปิดบัง มองเห็นหยากไย่ลอยไปลอยมา หรือแม้กระทั่งเงาดำจุดดำๆ การมองเห็นแคบลง หากปล่อยไว้เรื้อรังไม่รีบรักษา ถึงขั้นตาบอดได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับวิธีรักษาดวงตาโดยทั่วไปค่ะ 1. การผ่าตัดดวงตา 2. ใช้ยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียมเพื่อบรรเทาอาการค่ะ 3. เลเซอร์ดวงตา ซึ่งกระบวนการการรักษาต่างๆ จะขึ้นอยู่ว่าตาของเราเป็นต้ออะไรค่ะ ถ้าหากหลายๆท่านผ่านประสบการณ์เหล่านี้มาแล้ว แต่ยังไม่ดีขึ้นขอแนะนำผลิตภัณฑ์งานวิจัยตัวนี้เลยค่ะ โปรไลท์พลัสซึ่งเป็นงานวิจัยของสถาบัน NSPI ค่ะ ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ 9 เหรียญทอง 6 ประเทศค่ะ มีผลงานการวิจัยระดับโลกที่ช่วยฟื้นฟูดูแลดวงตาโดยเฉพาะ โดยมีสารสกัดพรีเมียมสูตรเข้มข้น เช่น เดลฟินิดิน จากมากิเบอร์รี่ ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระจากตระกูลเบอร์รี่และหลายสายพันธุ์ ซึ่งจะช่วยชะลอปัญหาการเกิดจอประสาทตาเสื่อม ลดอาการตาแห้ง เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นในที่มืด บำรุงสายตาให้แข็งแรง OPC กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในตา เสริมความแข็งแรงของเส้นเลือดฝอยในดวงตา แอสตาแซนทีน เพิ่มความชัดปรับโฟกัสการมองเห็นได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ และ Water Soluble Lutein จากดอกดาวเรือง ซึ่งจะป้องกันเซลล์จอประสาทตาไม่ให้ถูกทำลาย แต่ลูทีนโดยทั่วไปจะจัดอยู่ในรูปแบบของน้ำมันที่ไม่สามารถดูดซึมได้ นวัตกรรมงานวิจัยของเราจึงเรียกว่า Water Soluble Lutein คือลูทีนที่สามารถละลายน้ำได้สูงสุดถึง10,000เท่า จึงมีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยาสูงสุด นอกจากนี้ยังเสริมด้วยกองทัพวิตามินอีกนานาชนิด เพราะสถาบันและโรงงานผลิตของเราสกัดเอง ควบคุมประสิทธิภาพเองทุกขั้นตอน มีอย.มีฮาลาล และผ่านงานวิจัย จนได้สูตรที่ออกฤทธิ์ดีที่สุดค่ะ เพียงทานครั้งละ 1 เม็ดก่อนอาหาร เห็นผลใน 1-2 สัปดาห์ตั้งแต่เริ่มทานเลยค่ะ ดูแลดวงตาครบจบในตัวเดียว งานวิจัยรับรองประสิทธิภาพดีๆแบบนี้ไม่ต้องคิดเยอะแล้วนะคะ ให้โปรไลท์พลัสดูแลปัญหาดวงตาของคุณสิคะ เพื่อนๆคนไหนสนใจ คลิกปุ่มด้านล่าง หรือ inbox ทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ หรือโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยค่ะ